เพื่อปรับปรุงฐานข้อมูลของแต่ละสำนักงานให้เป็นปัจจุบัน และสามารถใช้ประโยชน์จากข้อมูลในการจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมเพื่อการบริการประชาชน
สำหรับข้อมูลที่ดินและแผนที่แห่งชาติที่ทาง ศูนย์ข้อมูลที่ดินแห่งชาติกำลังดำเนินการอยู่เนี่ย จะเกิดประโยชน์ กับ สังคมโดยรวมมากมาย ไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจสังคมและอื่นๆนะครับ ซึ่ง ข้อมูลเหล่านี้เนี่ยจะเป็นข้อมูลพื้นฐานที่สำคัญของระบบสังคมทุกๆระบบในเรื่องของการครอบครองที่ดิน การใช้ประโยชน์ในที่ดิน การสร้างผลผลิตในที่ดิน และรวมไปถึงการพัฒนาที่ดินที่เป็นปัจจัยในเรื่องที่อยู่อาศัยที่สำคัญของประเทศชาติ ประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยจะครอบคลุมพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศครับ ในการดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องข้อมูลที่ดินและแผนที่แห่งชาตินั้น ส่วนหนึ่งเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับ ที่ดินที่พี่น้องประชาชนถือครองกรรมสิทธิ์อยู่ ซึ่งข้อมูลเหล่านี้เนี่ยจะเป็นข้อมูลที่แท้จริง ถ้าเราได้ข้อมูลที่ครบถ้วนถูกต้องสมบูรณ์เนี่ย ก็จะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้มาก ในขณะเดียวกันยังมีข้อมูลที่ไม่ ไม่ถูกต้อง อย่างเช่นข้อมูลการครอบครองที่ดินในพื้นที่ที่ไม่ได้เป็นกรรมสิทธิ์ที่แท้จริงของพี่น้องประชาชนในส่วนนี้เนี่ยพึงจะต้องนำไปสู่การจัดการในการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน
กรมที่ดินมุ่งมั่นที่จะจัดเก็บข้อมูลที่ดินทั้งระบบ เพื่อเป็นรากฐานสำคัญในการจัดทำศูนย์ข้อมูลที่ดินและแผนที่แห่งชาติ และโครงการพัฒนาระบบสารสนเทศที่ดินในภาพรวมของประเทศต่อไปในอนาคต